คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับผมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะครับผม อ่ะสวัสดีด้วยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะพี่ๆนะฝากกดติดตามฝากกดถูกใจและก็ฝากกดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมมาวันนี้เรามาเล่นกันสำหรับ Lucky Neko นะครับผมมามาเริ่มกันเหมือนเดิมนะพี่ๆนะทุนมาที่สามร้อยบาทนะครับผมแต่ว่ายังไม่ซื้อนะเออ กดผิดนะครับผมอ่ะมาเล่นกันที่ bet สิบบาทกันก่อนละกันนะครับผมทุนไม่เยอะนะครับผมเล่น bet เยอะยังไม่ได้นะอ่าเล่น bet ต่ำๆไปก่อน bet สิบนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่เล่นยังไงแล้วก็ไม่ได้ถอนนะครับผมแนะนำให้ ดูอีกฝั่งได้เลยนะครับผมพี่ๆจะเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่นะพี่ๆนะอ่าก็ใครที่เล่นแล้วไม่เคยได้เลยก็แนะนำให้ไปรับสูตรกันด้วยนะครับผมมีสูตรแจกให้ฟรีนะพี่ๆนะอ่าเข้าไปรับกันได้เลย มาหรือเปล่าอือ scatter ไหลลงสวยๆมาอีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผมโอ้โหไม่มา อ่ะยังได้ลุ้นนะครับผมมาสามตัวแล้วนะครับผมอีกหนึ่งตัวมันจะไปยากอะไรล่ะนี่ไงล่ะไม่เห็นมาสักตัวเลย เออไปไปกันต่อนะครับผมเกือบเข้า scatter ไปแล้วนะดอกเมื่อกี้นะครับผม มาดูว่าทุนสามร้อยบาทนะครับผมจะขยับกำไรหรือว่าจะขาดทุนมาดูแล้วกันอืมแต่ตอนนี้มีกำไรอยู่นะสี่สิบบาทนะครับผม อ่ะไปลุยกันต่อนะครับผมมารับสูตรได้เลยนะครับผมเอาไปใช้ในมือถือได้นะพี่ๆนะอ่าสามารถมารับได้ฟรีไม่ต้องเสียเงินนะครับผมกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมผมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วนะพี่ๆนะกดเข้ามารับกันได้ฟรีทุกคนเลยสามารถนำไปเล่นผ่านมือถือได้นะครับผมและสูตรตัวนี้ใช้ได้จริงแน่นอนเรารับประกันให้นะครับผมเข้ามารับกันได้ไว้เถอะดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ อ่าดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับผม อ่ะสวยอีกแล้วนะครับผม scatter มาโอ้โหรอบนี้ไม่ต้องรอลุ้นเลยนะครับผมลงมาสองตัวเป็นสี่ก็เข้า scatter ไปเลยนะครับผมสิบหมุน อ่ามา มาดู scatter ของ Lucky Neko กันหน่อยละกันนะครับผมโอ้โหมาว่ะตัวคูณเป็นตับเลยทีนี้ คูณที่สิบสองแล้วนะครับผมอือหือไปคูณสิบหก ขยับไป ลั่นลั่นกันไปนะครับผม นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะห้าร้อยสิบสองบาท ไปต่อสี่ร้อยแปดสิบบาท ไปต่ออีกสี่สิบแปดบาทอืมยังยังไม่หยุดก็ไปต่อนะครับผม อ่าเข้าไปเล่นได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ เล่นยังไงก็ไม่ได้นะครับผมเรามีกลุ่มสอนไว้ให้นะพี่นะอ่าก็ไปเข้ากลุ่มได้ฟรีหมดแหละไม่มีอันไหนเสียตังค์ทั้งนั้นนะอ่าสมัครหน้าเล่นก็สมัครได้ฟรีนะครับผมอยากเล่นที่เดียวกับผมนะก็สามารถไปสมัครหน้าเล่นดูก่อนก็ได้นะครับผมฟรีเหมือนกันอ่าไม่มีอันไหนที่เก็บเงินพี่ๆทั้งนั้นนะมีแต่ว่าเราจะลงทุนกันเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับผมอ่าเงินลงทุนพี่ๆก็สามารถฝากเข้าไปเล่นเองได้ปกติเลยนะครับผม อ่ะมาเหลืออีกสี่หมุนสุดท้ายนะครับผมสำหรับ scatter ไหลนอกของ Lucky Neko bet สิบบาทนะครับผมก็จัดดอกนี้ไป mega สี่ร้อยแปดสิบบาท สวยๆไป คูณแค่สิบหกเองนะ อือหือนี่ นี่เข้าสาหร่ายไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบบาท โอ้โหรวมๆแล้ว สามพันสี่ร้อย แล้วนะสำหรับ scatter รอบนี้นะครับผม super mega ไปเลยนะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท อ่ะอีกหนึ่งหมุนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นสัก bet ยี่สิบบาทกันหน่อยละกันอ่าเดี๋ยวไปเล่นสัก bet ยี่สิบบาท โอ้โหจะได้ตัวคูณว่ะคูณยี่สิบสองเลยนะ อ่ะจัดไปนะครับผมเงินรางวัลรวมในสิบหมุนฟรีรอบนี้นะครับผม สามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาทโอ้โห bet สิบบาทเองนะเนี่ย อ่ะขอขยับ bet หน่อยละกัน ไปเล่น bet ยี่สิบกันไปเลยนะครับผม มา ความโลภเข้าครอบงำนะครับผมก็เพิ่ม bet ไปเลยนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะอ่าอยากได้กำไรที่เยอะขึ้นก็ต้องเพิ่ม bet ให้มากขึ้นนะครับผม โอ้โห โอ้โห เพิ่มแล้วเงียบหรือเปล่า โอ้โหมาเร็วนะครับผมสำหรับ scatter bet ยี่สิบบาท โอ้โหไม่ต้องไหลอะไรเยอะนะครับผมไหลนอกไม่ต้องไหลเยอะนะ เออเอาแค่นี้ก็พอนะครับผมไปเอาด้านในดีกว่า จัดไปสามร้อยห้าสิบสองบาทอุ้ยละมา scatter ห้าตัวนะแล้วลั่นไปสิบสองหมุนดิ อือหือไปลั่นไปสิบสองหมุนกัน อือหือคูณสี่มา แรกๆก็เก็บตัวคูณไปก่อนนะครับผมไม่เป็นไรนะ อ่าคูณเรายังน้อยนะครับผมคูณอยู่ที่คูณหกเองนะไปคูณสิบแล้ว มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทยังยังไม่ลั่นนะยังไม่ลั่น แต่คูณสิบแล้วนะ เดี๋ยวรู้เรื่องนะครับผม คูณสิบหกเข้าไปแล้วเอาละทีนี้ ดอกนี้แหละคูณยี่สิบด้วยสี่ร้อยแปดสิบบาทโอ้โหคูณยี่สิบสี่แล้วนะ จัดไปนะครับผมรางวัลก้อนโตสี่ร้อยแปดสิบบาทนะสำหรับรอบนี้ยังเหลืออีกห้าหมุนนะครับผม อ่ะมาดูกันต่อนะครับผม มาหรือเปล่าคูณสามสิบนะ คูณสามสิบสองไปแล้วสองพันสามร้อยสี่บาท อือหือลั่นลั่นไปสองร้อยสี่บาท อือหือห้าร้อยสี่สิบสี่บาท อ่า สวยๆนะครับผมเงินรางวัล super mega นะครับผมสามพันห้าสิบสองบาทนะ อีกหนึ่งหมุนสุดท้ายนะครับผม อ่ะจบแล้วนะครับผมเงินรางวัลรวมก็อยู่ที่สามพันสามสามพันเก้าร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะพี่ๆนะใครที่อยากได้สูตรก็สามารถไปกดลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็อยากเข้ากลุ่มก็สามารถเข้ามารับได้ฟรีสมัครนักเรียนก็สมัครได้ฟรีนะครับผมในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพี่ๆนะอ่าเดี๋ยวไปเจอกันต่อในคลิปหน้านะครับผม